สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Dreamcar Superwheel นะครับ ร้านตกแต่งรถยนต์ครบวงจร อยู่กับผมชิน Dreamcar นะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงของวันละล้อครับ วันนี้ผมจะมารีวิวล้อแม็กแบรนด์ชั้นนำนะครับของอเมริกาครับ แบรนด์ Fuel ครับ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นลาย Fuel Vapor นะครับ Fuel Vapor นะครับ ผมเลยมีเทคนิคที่จะมาแชร์กันว่า Fuel แท้เนี่ยเขาดูกันตรงไหน ผมให้เป็นหลักๆก็คือ ห้า อย่างครับ คือในการดูของ Fuel แท้เนี่ย ผมอยากให้ดูที่ packaging ก่อนครับ ดูจากกล่องนะครับ Fuel แท้เนี่ย กล่องนะครับ จะต้องมีมีตา มีสัญลักษณ์ครับ มี Fuel ครับ อ่า มี Fuel แล้วก็เวลาพอเปิดกล่องออกมาครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ทุกท่านดูครับ เปิดกล่องออกมาเนี่ย จะเห็นเลยว่าแพ็กเกจของเขาเนี่ยคือทำออกมาได้แบบว่าดีมากๆครับ คือมีการปิดกันรอยกันหน้ากันแม็กเป็นรอยอย่างดีนะครับครับ อ่า นี่คืออย่างที่หนึ่งนะครับ ต้องดูที่แพ็กเกจครับ อย่างที่สองที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือให้ดูที่ฝาปิดตรงกลางครับ Fuel แท้นะครับ จะต้องเป็นตัวนูนครับ ถ้าท่านไปเห็น Fuel แล้วเป็นแค่สติ๊กเกอร์ติดเรียบๆนั่นคือไม่ใช่ครับ ของแท้ต้องเป็นต้องเป็นตัวนูนครับ จะเห็นเลยว่า F U E L นะครับ แล้วก็เป็นตัวนูนครับ อย่างที่สามนะครับ ข้อที่สามมาแล้ว ข้อที่สามเนี่ยก็คือเราจะดูที่หลังล้อครับในลายของ Vapor ครับ หลังล้อเนี่ยจะต้องเป็นสิบรูครับ สิบรูก็คือจะมีหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้ากับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้านี่ก็คือเป็นที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีนะครับ ก็ใส่รถใส่รถทั่วไปครับ เอส ยู วี พี พี วี ส่วนใหญ่จะเป็นหกรูร้อยสามสิบเก้าส่วนหกรูร้อยสามสิบห้าเนี่ยที่ทาง Fuel Vapor ได้ทำออกมาเนี่ยก็คือใส่กับรถที่ต่างประเทศครับ อย่างเช่น Toyota Tundra พวกเนี้ยครับ ข้อที่สี่ครับ อย่างที่สี่ที่จุดที่แบบทุกท่านสามารถเช็คก็คือต้องดูโลโก้ที่ปั๊มอยู่ข้างหลังล้อ Max ครับ จะต้องมีคำว่า เอ็ม เอช ที ครับ อ่า Design in ยู เอส เอ แล้วก็จะต้องมีปั๊ม เอ็ม เอช ที ครับ ตัวนี้ก็คือ เอ็ม เอช ที ก็คือเป็นบริษัทใหญ่นะ เป็นบริษัทแม่ของของ Fuel นะครับ เอ็ม เอช ที เนี่ยก็จะเป็นจะเป็นแบรนด์แบรนด์แม่ของหลาย ๆ หลาย ๆ แบรนด์ชั้นนำล้อ Max แบรนด์ชั้นนำของของอเมริกาครับ เช่น Fuel เค เอ็ม ซี Moto Black Rhino ครับ แล้วก็มีอื่น ๆ นะครับ อีกเป็น สิบ แบรนด์เลยครับ ที่เป็นแบรนด์ใหญ่นะครับ แล้วก็อย่างที่ ห้า ร้านค้าครับ อันดับที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ ถ้าท่านมาที่ Dreamcar เนี่ย ทางร้านเราเนี่ยเป็นตัวแทนล้อแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ก็ Fuel Vapor นะครับ หลักๆ Offset ของ Fuel เนี่ย ก็จะมีบวก ยี่สิบ บวก หนึ่ง ลบ สิบสอง ลบ สิบแปด อันนี้คือ Offset นะครับ หรือที่เขียนย่อๆว่า อี ที นะครับ ทีนี้ทุกท่านอาจจะสงสัยว่า Offset บวก Offset ลบมันต่างกันยังไงผมให้ดูง่ายๆ เหมือนอย่างเช่นลายด้านนี้ของผม ซ้ายมือของผมก็คือจะเป็นอ่า Offset บวก ยี่สิบ Offset บวก ยี่สิบ แล้วก็ตรงกลางผมจะเป็น บวกหนึ่ง แล้วก็ขวามือของผมจะเป็นลบสิบแปดนะครับ ดูง่ายๆบวกยี่สิบเนี่ยแนวก้านมันจะตื้นนะครับ แนวก้านมันจะตื้นนะครับ ส่วนบวกหนึ่งมันจะมีความลึกมีมิติขึ้นมาที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ลบสิบแปดเนี่ยคือจะมีความลึกที่มาก มากกว่าทั้งสองวงที่ที่ที่ผมได้ได้แนะนำไปเมื่อกี้นะครับอ่าลบสิบแปดนะครับ มีความลึกนะครับ เวลาใส่รถเนี่ยมันจะต่างกัน เช่นถ้าเกิดว่ารถของทุกท่านเนี่ยเป็น Fortuner Pajero ที่แบบรถไม่ได้ปรับเปลี่ยนความความสูงของรถนะครับ เป็นความสูงรถแบบ standard เนี่ย ผมก็จะแนะนำเป็นบวกยี่สิบนะครับ ก็คือจะเหมาะถามว่าไม่เหมาะก็คือว่าพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่แบบว่าอยู่ในซุ้มเล็กน้อยนะครับสำหรับบวกยี่สิบสวยพอดี ส่วนบวกหนึ่งถ้าท่านขับ Fortuner แล้วท่านใส่บวกหนึ่งเนี่ยก็คือมันก็จะเต็มแน่นขึ้นอยู่กับยาง ถ้าท่านใส่ยาง oversize เกินมันก็จะเลี้ยวติดได้นะครับออฟเซ็ตบวกหนึ่งเนี่ยที่เหมาะเลยก็คือหลักๆ ส่วนใหญ่จะเป็นตระกูลรถฟอร์ด เพราะว่าซุ้มล้อจะใหญ่ใส่กับเอเวอเรสต์ใส่กับเรนเจอร์อย่างเงี้ยสวยงามมากๆ ส่วนลบสิบแปดเนี่ยอันเนี้ยจะเหมาะสำหรับรถที่ยก อย่างเช่นยกหนึ่งนิ้วยกสองนิ้วตรงนี้ก็คือตอบโจทย์ได้ แต่ถ้าท่านไม่ยกรถใช้ความสูงรถเหมือนเดิมแล้วไปใส่ลบสิบแปดเนี่ยโอกาสที่ท่านจะใส่ไปแล้วใส่ยางเข้าไปเสร็จเนี่ยแล้วแล้วเวลาเลี้ยวเนี่ยติดเนี่ยค่อนข้างจะสูงมาก ต้องมีการปรับปรุงการตัดซุ้ม การปาดซุ้มอยู่ที่เทคนิคต้องใช้เทคนิคของช่างเข้ามาช่วย ก็หลักๆก็สามแบบแนะนำให้ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่า offset บวกยี่สิบ บวกหนึ่ง ลบสิบแปดเนี่ยมันต่างกันยังไง มิติล้อต่างกันตรงไหนอ่าในแม็กเนี่ยครับที่เป็นลายเดียวกันเนี่ย offset ต่างกันการใช้งานก็ต่างกัน ฉะนั้นอย่าลืมเลือก offset ที่เหมาะกับการใช้งานของทุกท่านนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับที่สนใจในล้อ Fuel นะครับ อยากจะได้ล้อแท้นะครับ ท่านสามารถเลี้ยวเข้ามาที่ร้าน Dreamcar Superwheel จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เลยนะครับ ทางร้านเรายินดีให้คำปรึกษา แล้วก็สามารถที่จะเทียบล้อแม็กซ์แต่ละ offset แต่ละการใช้งานให้กับท่านแบบไหนที่เหมาะและแบบไหนที่ตรงกับการใช้งานแล้วใช้งานได้จริงไม่มีปัญหาครับ ที่ร้าน Dreamcar Superwheel นะครับก็มีอีกหลายลายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับในช่วงของวันละล้อนะครับ จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว FUEL VAPOR นะครับ ถ้าทุกท่านไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ทุกวันเวลา สิบโมงจะมีคลิปดีๆ แบบนี้ส่งไปถึงมือถือของทุกท่านครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ